ค่ะเด็กๆมาเจออาจารย์สุภานะคะ วันนี้เราจะทำหมวดคณิตศาสตร์ของพี่นะคะ วันนี้เราจะทำเป็นโจทย์เลขค่ะนะคะ โจทย์เลขของเราบอกว่า นก10ตัว บินมาอีก6ตัว รวมมีนกกี่ตัวเห็นไหมคะ ตอนแรกมีนกกี่ตัวคะ10ตัว บินมาอีกมากขึ้นหรือน้อยลงคะ มากขึ้น ถ้ามากขึ้นรวมเราก็ต้องทำวิธีบวก เราจะทำด้วยวิธีอะไรก็ได้นะคะในการบวก วันนี้อาจารย์สุภาจะเอาเบี้ยจำนวนมาบวกนะคะดูนะคะ มีนก10ตัวนะคะ นก1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7ตัว8ตัว9ตัว10ตัวค่ะ เรามีนกกี่ตัวคะ10ตัวนะคะ อันนี้เป็นหลักหน่วยนะคะ อันนี้เป็นหลักสิบนะคะ หลักหน่วยจะอยู่ข้างหลัง มีนก10ตัว บินมาอีก6ตัว บินมาอีกนี่มากขึ้นหรือน้อยลง มากขึ้นเราก็ใส่เครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวกเป็นอะไรคะ กากบาทค่ะ บินมาอีกกี่ตัวคะ6ตัวค่ะ1 2 3 4 5 6มาอีก6ตัว เราก็ใส่เลขอะไรคะ เลข6เลข6มีตัวเดียวมันจะเป็นหลักหน่วยเห็นไหมคะ เราเป็นหลักหน่วย10เป็นตัวตั้ง6เป็นตัวบวก พอเราเขียน6เสร็จแล้วเราก็ทำไมคะ ขีดเส้น นะคะ เราจะขีดใต้เส้นตัวบวกนะคะ10บวก6นะคะ เรามารวมกันซิจะได้เท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ค่ะ10บวก6เท่ากับ16 10ก็อยู่หลัก10เห็นไหมคะ1อยู่หลัก10เราใส่เลข1ที่หลัก10 6อยู่หลักหน่วยเราใส่เลข6 10บวก6เท่ากับ16พอเสร็จแล้วผลลัพธ์เราจะขีดเส้น2เส้น เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ1ข้อ เห็นไหมคะ10บวก6เท่ากับ16ค่ะ เสร็จไปแล้ว1ข้อนะคะ2นะคะ ต่อไป ส้ม12ผล แม่ให้อีก5ผล รวมมีส้มกี่ผล เห็นไหมคะ ตอนแรกเรามีส้มกี่ผลคะ12ผล แต่คุณแม่ให้มาอีก5ผล มากขึ้นหรือน้อยลงคะ มากขึ้น เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องทำวิธีบวกอีกแล้ว รวมมีส้มกี่ผล เราก็จะทำเบี้ยจำนวนอีกนะคะ อันนี้จะเป็นข้อ2มีส้ม12ผลนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 มีส้มเท่าไหร่คะ12ผล เห็นไหมคะ เลข10นี้อยู่ในช่องหลัก10นะคะ เลข1นี้เลขหนูหลักหน่วยก็เป็นเลข2แม่ให้อีกมากขึ้น เราทำเครื่องหมายบวก เห็นไหมคะ คุณแม่ให้อีกเท่าไหร่คะ5ผล 1 2 3 4 5 คุณแม่ให้มาอีก5ผล ตัวบวกเราก็ขีดเส้น1เส้นนะคะ เราใช้นิ้วนะคะ กดทับไม้บรรทัดแล้วเราก็ขีด 12บวก5นะคะ เอามารวมกันแล้วนะคะ2แล้วนะคะ ก็เป็น13 14 15 16 17ค่ะ17 1นำหน้า7เห็นไหมคะ อันนี้คือผลลัพธ์12บวก5เท่ากับ17ขีดเส้น2เส้น เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือการบวกด้วยโจทย์เลขนะคะ ถ้านักเรียนค่อยๆหัดทำไป อาจารย์สุภาให้ทำ2ข้อ คุณแม่ก็อาจจะเพิ่มมาอีกได้นะคะ สู้ๆนะคะ